สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาค่ะมามากินแกงส้ม แกงส้มน้ำพริกแกงมันจะออกอันไปทางแกงอันภาคใต้เนาะ แต่บางคนเขาจะสิใส่หน่อไม้เนาะค่ะแต่ว่าอันนี้ เน้นผักเนาะค่ะเนาะเห็นไหมคะ ใส่ปลาSalmonเนาะค่ะเนาะนี่ หรือไม่ <laughs> นั่นพริกแกงนี่ตำเองเด้อค่ะเด้อ ตำไอ้พริกแห้ง ขมิ้นกะปิเกลือเนาะค่ะแล้วก็พริกสดเนาะ หอมกระเทียมเนาะค่ะตำตำ แล้วเขาก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลแล้วก็ เกลือหน่อยนึงแล้วก็น้ำ เขาเอิ้นเอียงละน้ำมะขามเปียกเนาะค่ะเนาะ ใช่ไหมคะสีสันเหลืองอ้อยๆอยู่เนาะค่ะ แซ่บๆค่ะซิมเบิ่งแล้วแซ่บ แต่รสชาติมันสิออกเผ็ดๆหน่อยๆนึงเนาะค่ะเนาะว่ามันเป็นทางแกงส้มทางใต้เนาะค่ะเนาะ ได้ครูมาจากพี่ยูนะคะ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆที่เขามารับชมนะคะเด้อไปพบกันใหม่เนาะค่ะเนาะบ๊ายบายค่ะ